ขอชื่ออีกทีฮะซูจิอะไรนะ
ซูมูจิบาโช
อ๋อเลย
ชื่อภาษาญี่ปุ่น
เท่มากเลยครับ
ถ้าเจอมากระสือของผมแล้วก็คุณจะหมด meta แน่นอนเฮ้ย
โหดร้ายมากแม็กเซลหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่อีกแล้ว
Accel 2แล้วยังไงแล้ว
ว่าเขาใช้ Accel 2 แล้วอย่างนั้นเหรอ และถ้านำกลับขึ้นมือ1ใบหรือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามทิ้งมือ5ใบ
ฮะ
แวนการ์ด V ซีรีดวลการ์ด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดวลการ์ดกันอยู่กับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไมล์
โดยวันนี้เราจะใช้ของจากชุด V-CP05 นั่นเอง เป็นของใหม่ยังไงล่ะ
มาเริ่มกันเลย
โดยวันนี้เราจะมาหาผู้เริ่มก่อนโดยการเป่ายิงฉุบใช่ไหมครับ
ไม่ครับผมมีลูกเต๋ายังไงล่ะ
ได้เลย
มากกว่าเริ่มก่อน
ได้เลย
ผมจะเป็นคนทอยก่อนนะครับ อ๋อ5 ครับผม
ทอยได้ 5สุดยอด ได้1โอ้โห เริ่มหลังทัวร์ โอเค
ผมเริ่มก่อนครับผม
แลกกันสับกองการ์ดเชิญฮะ
ปึ๊บไปเลย
รับไป
จั่วการ์ดคนละ5ใบ
เปลี่ยนมือได้1ครั้ง
โดยการที่นำมือ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับไปไว้ใต้กองและจั่วตามจำนวนที่เอากลับไปนะครับผม
เปลี่ยนมา 2ใบแล้วกัน
ผมขอเปลี่ยน4ใบ มือแย่มากไม่ไหว
โอเค
รึบ
แล้วก็สับกองการ์ดอีก1ที รับไป โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามา Stand up the Vanguard
Stand up แวนการ์ด
วันนี้ผมเล่นเป็น Spark Kid ดากูนนารุคามิ
ส่วนผมนุบาทามะเป็นมังกรนินจามากาซึวิน
วันนี้ผมเด็กเบต้า
เฮ้ย
แน่นอน
เบต้าจริงหรือเปล่า
เชิญเลย
ถ้าเจอมากาซึของผมแล้วก็คุณจะหมด meta แน่นอนเฮ้ย
โหดร้ายมาก
ไร
ครับผม
ซูมูจิบาโช skill ของตัวเริ่มจั่วการ์ด1ใบ
ขอชื่ออีกทีฮะซูจิอะไรนะ
ซูมูจิบาโช
อ๋อเลย
ชื่อภาษาญี่ปุ่น
เท่มากเลยครับ
ผมผ่าน turn เพียงเท่านี้
เข้า turn ผมจั่วการ์ด ไรเบโทริวดากอน แล้วก็ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เข้ามาเลย
แล้วก็ต่อ boost ด้วยดากอนแดนเซอร์ไรไรเป็นไงชื่อเท่ไหม
อะไรนะ
ไรไรยังไงล่ะ ไปเลยโจมตีที่ vanguard ด้วยพลัง 16,000 แต่เดี๋ยวก่อนตีฮิตผมได้จั่วหนึ่ง แล้วก็คนนี้ถ้า boost hit ผมได้เปิด7
โอ้โห มีฮิตทั้งสองเทค
ใช่เลย
โอ้โห ไม่ no guard ไม่มีการ์ดเลย
ได้เช็ค โอ้ยไม่มี
Damage check โอ้มากาสึเกลไม่นะ
ตีฮิตตัวหนึ่ง แล้วก็ skill boost hit เปิด7 1 2 3 เฮ้ย4 5 6 7ผมได้แล้วยังไงล่ะหยิบชื่อนี้เท่านั้น Thunder Break Dragon ยังไงล่ะ
บ้านะเปิดเจออย่างนั้นเหรอ
ใช่เลยแล้วก็สับของการ์ดน่ะ
โอ้ยไม่นะ
เป็นไงการโจมตีครั้งเดียวได้มือเพิ่มรัว
ได้มือทั้ง3ใบ
ๆใช่เลย โอ้โหร่ำรวย แล้วก็ ถ้าผมเอาขึ้นมือผมจะต้องเอาตัวนี้เข้าโซหนี
เฮ้ยหนีไปแล้ว
แล้ว จบเธอแล้วยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรเธอผมจัว
ได้เลย
ผมจะบุกอย่างรุนแรงแล้วไล่
เข้ามา
ซูโอ
ได้เลย
จากนั้นข้อมากาสึเกล skill ของมากาสึเกล counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
ทำอะไรได้
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จบกันหนึ่งใบ
จากนั้นบวกพลังอีก 6,000
โอ้โห บวกเยอะยังเลย
แล้วก็ call ซากุระฟูบุกิ skill ทิ้งมือหนึ่งใบ
ได้เลย
ทิ้งเป็นซูโอ
ได้เลย
บวกอีก 3,000 และถ้า damage มีหงายหน้าอยู่1ใบหรือต่ำกว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
counter charge หนึ่งใบ
ได้เลย
จากนั้น call โอโบโรซากุระ skill ของโอโบโรซากุระ counter blast หนึ่ง
โอ้ย
บวกอีก 6,000
เยอะจังเลย
ผมจะแห่3เลนยังไงล่ะ จากนั้นถ้ามี damage หงาย1ใบหรือต่ำกว่า soul charge 1ใบยังไงล่ะ
ฮะ เฮ้ยแค่ soul charge เอง
Soul charge soul charge เป็นเกรด3 turn หน้าคุณโดนแน่
อะไร ไม่โดนหรอกไงฝั่งนี้ก็ beta
ไม่เป็นไร ซูโอโจมตีไปที่แวนการ์ด
9,000 ใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นผมกาดเจอเข้าแล้วกัน
เจอแน่นอน drive check draw trigger หุย ส่งพลังทั้งหมดให้กับแวนการ์ด
โอ้เข้าด้วย
จากนั้น
damage check โอ้ย
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ย ไม่นะ
โอโบโรซากุระโจมตีไปที่แวนการ์ดด้วยพลัง 15,000
ไปเลยป้องกัน 15,000
จากนั้นมากาสึเกลโจมตีไปที่แวนการ์ด ด้วยพลัง 25,000
25,000 เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่มีให้อ่ะสิ บอด
จากนั้น skill ของมากาสึเกลเมื่อโจมตีเสร็จนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ยก rear guard หนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ฉันขอยกเกรด2กลับขึ้นมือยังไงล่ะ
เขาหนีไปหมดแล้ว
turn หน้ากลับมาใช้ใหม่ และขอจบ turn เพียงเท่านี้
เข้า turn ของผมจั่วการ์ด ลุกขึ้นมา vanguard ของผม ไรดากอนิกเดไซ มาโดนผมแน่
โคตรเท่เลยถือเคียว
ใช่เลย turn ที่แล้วอย่างเท่ ตอนนี้ตีคนเดียวแล้วกัน 9,000 โจมตีที่ vanguard
หน่านี้โจมตีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่เลย
เข้ามาเลย
ได้เช็ค heal trigger
โอ้ย
heal 1 damage พลังส่งให้ที่ vanguard มา
ไม่นะเขาฮิวหนึ่ง damage อย่างนั้นไม่เป็นไรเรา damage check ที่พลัง vanguard
เฮ้ยเข้ากัน ผมจบเธอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Stand and draw
ไหนขอดูพลังของ V-CP05 หน่อยสิ
ผมขอ ride อสูรมังกรนินจาจาเมียคองโก ride ไปช่องแวนการ์ด
โอ้
protect
skill อ่ะ
skill บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ ride หรือว่าจบ turn ของแต่ละฝ่ายฝ่ายตรงข้ามปรับมือให้เหลือ6ใบ
6ใบก่อนเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มีมือ7ใบเดี๋ยวผมขอเลือกก่อน ยากแล้วผมขอทิ้ง คนนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะเอาไปเหลือ6ใบแล้ว
ยังไม่พอถ้าใน soul ของผมมีการ์ดเกรด3แล้วก็
ยังไม่พออีกเหรอ
สามารถปรับมือฝ่ายตรงข้ามให้เหลือแค่4ใบได้
เหลือ4ใบเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห เก่งเกินไปไหมครับเนี่ย
นี่แหละพลังของนุบาทามะยังไงล่ะ
โอ้ soul charge ทีร่ำรวยเหลือเกิน ผมทิ้งอะไรดีทิ้งก็ได้ ทิ้ง เหลือมืออยู่4ใบแล้ว อะไรกันครับเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เหลือมือ4ใบแล้ว
จากนั้นผมขอลงโอโบโรซากุระ skill counter blast หนึ่ง
ได้เลย
บวกอีก 6,000
โหจะมาบวก 6,000 อีกแล้ว ค่าอลังการเหลือเกินครับ
จากนั้นถ้ามี damage หงาย1ใบหรือต่ำกว่า soul charge 1ใบ soul charge เป็นเกรด 3อีกแล้วครับผม
โอ้ย โอ้ยตัวนั้นมันคุ้นๆโอเคครับ
การ์ดเทพครับผมการ์ดใบนี้จากนั้นผมจะ call เป็นโคคุโจ เมื่อลงช่อง rear guard หรือช่องกลางนะครับถ้า damage ผมคว่ำหมด counter charge 1ใบยังไงล่ะ
ฮะอันนี้ก็ของใหม่สินะ
ใช่แล้วของใหม่จาก V-CP05 ยังไงล่ะ
โอ้สุดยอดเลย
จากนั้นผมขอลงมากาสึเกล skill ของมากาสึเกล counter blast 1 soul blast 1
โอ้ ยิ่งใหญ่
จั่วการ์ด1ใบ
ได้เลย
และบวกพลังอีก 6,000
โอ้ย ยากแล้ว ตานี้
จะโจมตีแล้ว
เข้ามา
จะมีคองโก้โจมตีที่แวนการ์ดด้วยพลัง 12,000
เอาไปเลยชิว 20,000 2 ไดรฟ์
2 drive สินะ drive check เกรด2 second check เกรด1
เฮ้ย แล้วไป
ไม่เป็นไรผมจะเอาโอเวอร์โรซากุระโจมตีไปที่แวนการ์ดด้วยพลัง 22,000
22,000 ไม่มีปล่อยเลย บอดไม่นะ
ผมจะเอามากาสึเกลโจมตีไปที่แวนการ์ดด้วยพลัง 23,000
23,000 ก็ไม่มีอีกโอ้ยลบ
ไปแล้ว3 damage จากนั้น
ไม่นะ
skill ของมากาสึเกลเข้า soul นำ1ใบกลับขึ้นมือใบนี้กลับขึ้นมือครับผม
ได้เลย ได้เลย
ผ่าน turn
มือคุณกี่ใบกันนะ
ตอนนี้มือผมมี9ใบยังไงล่ะ
9ใบเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคเข้าเทิร์นของผมจั่วการ์ด โดนผมแน่ ถึงเวลาแล้วสินะ ไรเดโทดิกดิวดากอน กิฟฟอร์ดไม่ใช่แอ็กเซลต่างหาก Accel 1ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกแล้ว
Accel 2แล้วยังไงแล้ว
ว่านะเขาใช้ Accel 2 แล้วอย่างนั้นเหรอ
ได้จั่วการ์ด1ใบเลยยังไงล่ะคุ้มไหมคุ้มเบต้า
ว่านะนี่สินะยุครุ่งเรืองของ Accel
ไปเลย ลง Thunder Break Dragon ลงมา skill act ช่อง rear guard counter blast 1คู่แข่งเลือก rear guard แถวหลังอย่างละ1ใบอย่าให้มาช่องแถวหน้าที่ไม่มี rear guard อยู่
ว่านะ สองใบเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่นะ
เป็นไงล่ะคุ้มเลยไหมล่ะแล้วก็ลงซุยตัน แล้วก็ลงโจโอ skill ของโจโอลงมา counter blast 1เลือก1แถวแล้วก็ bind unit แถวหน้า บายทิ้ง
ไม่นะ
แล้วก็เห็นบายซุยตันบวกพลัง 5,000 แต่ว่า van ของผมเป็นเดโทนิกจะไม่ได้บวก ต้องเป็นอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คุ้มแล้ว เอาล่ะเปิดก่อนเลยเดโทนิกดิวดากอนเมื่อโจมตี counter blast 1 bind rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบ
คือไม่นะ
แล้วก็ผมลุกได้แต่เงื่อนไขในการลุกคือต้องทิ้งมือตามจำนวน rear guard ที่อยู่บนสนามไม่มีไม่ทิ้ง
ว่าไม่มีก็ไม่ต้องทิ้งสินะ
ใช่ผมตีลุกได้แล้วบวก 5,000 ลบ1ได้แล้วก็ซุยตันบวกพลังอีก 5,000 เป็นบวก 10,000
เดโทนิกดิวดากันโจมตีเท่าไหร่ครับ
12,000 น่ะ
12,000 อย่างนั้นเหรอ
ใช่เลย
ฉันขอป้องกันด้วยโคคุโจ skill ของโคคุโจเมื่อลงช่องการ์ดถ้า damage ผมคว่ำหมด counter charge 1ใบ
โอ้ได้เดียวเอง
ผมป้องกันอีก 5,000 ครับผมด้วยโอโบโรซากุระเป็น2 drive ยังไงล่ะ
สองได้สินะ
ใช่แล้ว
ได้เช็ค heal trigger แต่ว่าผมต้องเลือก heal ผมเลือก heal ฟินิก
ได้ heal trigger อย่างนั้นเหรอ
ใช่เลยอย่างนี้ตี 19,000ผมขอพลังให้คนนี้ละกัน
โอ้ย
แล้วก็ second check ไม่มี1 damage ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ครับผมป้องกัน2 drive ยังไงล่ะคุณ
ลุกขึ้นมา ริวบวกอีก 5,000 ไปเลยโจมตีที่ vanguard 12,000 เท่านั้น
12,000 อย่างนั้นเหรอ
ใช่เลย
ฉันขอ no guard damage check มากสึสตอม
ไปเลยโจ 14,000
no guard อีกที
ยัง no guard หรอกขอแค่ 5,000 เท่านั้นนะพี่
ขอแค่ 5,000 เท่านั้นโอ้ไม่นะ
พี่ขอแค่ 5,000 นะ
ผมขอป้องกันแล้วกันตัวนั้นของผมโอโบโรซากุระ
โอเค ไปเลย vanguard โจมตี1ครั้งด้วยพลัง 17,000 ได้เดียวนะ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค เฮ้อฟินิก
damage check โอ้ไม่นะมากระสือเบรด
ไปเลยซุยตันโจมตีที่ vanguard ด้วยพลัง 29,000
ขอไม่ป้องกัน
ฮะปล่อยไหลยาวเลยงั้นเหรอ
ใช่ปล่อยไหลยาวเลย damage check ไม่มี trigger
จบเธอแล้วยังไงเล่า
สุยตันไม่เข้า soul เหรอครับ
ไม่ครับเพราะว่าถ้าเข้าโซผมจะจั่วหนึ่งแต่ผมมือเกิน
อ๋อ รู้ดีนี่
จบเธอแล้ว
จบกับ turn นี้ดีกว่า Stand and Draw Ride มากัสึสตอม
แค่มากัสสึสตอมเอง
Protect one
โอเค
ลงซึนามาสะ skill ชี้ unit 1ใบบวก 3,000 ถ้าชี้ให้กับการ์ดเกรด3หรือสูงกว่า สามารถ soul charge 1ใบได้ soul charge
โอ้โห
เติม soul เติม soul
ว่าจะชาร์จได้เกรด3อีกนะเนี่ย
ผมเติม soul เพื่อการนี้ยังไงล่ะ ลงสัตว์นินจาโคคุชิการาสึ จากนั้น skill ของโคคุชิการาสึ soul blast 3ใบ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
แล้วไงต่อ
ทิ้งการ์ด sentinel 2ใบ ผมขอทิ้ง protect เลยแล้วกัน2ใบ
ทำอะไรได้เหรอ
นำ rear guard ของฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือทั้งหมด
ฮะโอ้ขอบคุณครับยกให้ตั้ง3ใบแน่
และถ้านำกลับขึ้นมือ1ใบหรือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามทิ้งมือ5ใบ
เนี่ยดีจริง ฮะทิ้งมือ5ใบเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ผมมีมือ7ใบ ผมจะเหลือแค่2ใบ ไม่ โห โหดมาก ผมขอทิ้ง5ใบ เหลือ2ใบแล้ว
มือเหลือ2ใบแล้วสินะ จากนั้น unit นี้บวกอีก
ใช่เลย
15,000
โห โกงจังเลย
จากนั้น call มากัสึเบลด ถ้า vanguard ผมเป็นมากัสึบวกอีก 3,000
โอ้โห
จากนั้นผมจะ call เป็น heal trigger ลงไป boost เลยเพราะมันจบแค่ turn นี้ยังไงล่ะ
หน่อยแน่ จบกันเทอนี้จริงหรือเปล่า
13,000โจมตีไปที่ vanguard
ผมให้ก่อนเลย 5,000 ผมกลัว
skill soul blast เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนำกลับขึ้นมือ จากนั้นโคคุชิการาสึโจมตีไปที่ vanguard ด้วยพลัง 37,000
37,000 งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ปล่อยสิครับ เฮ้อไม่มี
จากนั
damage ผมบอดมาก
้น skill ของมากัสึเบรด soul blast 1ใบ
ได้เลย
ทิ้งมือ1ใบ
ทิ้งมือ1ใบด้วย
ขอทิ้งเป็น PG เลยละกัน
โอ้ไม่ป้องกันแล้วเหรอ
ยกการ์ดทั้งคอลัมน์กลับขึ้นมือ จากนั้น skill ของมากัสึสตอม soul blast การ์ดเกรด3เมื่อเห็นการ์ดถูกยกจั่วการ์ด1ใบ
ว้าว
และ call มือ3ใบ unit ที่ถูก call จะบวกอีก 5,000 ผมจะ call เป็นซึนามาสะ มากัสึเกล และมากัสึเบรด
โอเค
จากนั้น unit เหล่านั้นจะบวกพลังอีก 5,000
โอ้ มีทิ้งมือยังไม่พอผมยังโดนเวฟอีกงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห
จากนั้น skill ของมากัสึเบดเมื่อลงมาถ้า van เป็นมากัสึจะบวกอีก 3,000 skill ของมากัสึเกล
โอเค
counter blast 1 soul blast 1ใบ
ได้เลย
จั่วการ์ด1ใบ และบวกพลังอีก 6,000
บวกพลังอีก 6,000
ใช่แล้ว
โอเค
จากนั้น skill ของซึนามาสะชี้ unit 1ใบบวกอีก 3,000 ขอชี้ให้กับแวนการ์ด
โอ้ยเยอะจังเลย
บวกอีก 3,000 และถ้าการที่ถูกชี้เป็นเกรด3 soul charge 1ใบปิชโอ้ charge heal ไม่นะ โอ้
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ดีแล้วชาร์จฮิวดีแล้ว
มากระสือสตอมโจมตีที่แวนการ์ด
ด้วยพลัง
ด้วยพลัง 18,000
ผมเปิดการ์ดที่หมอบอยู่การ์ดด้วย 20,000
2 drive สินะ
ใช่เลย2 ได้เท่านั้น
drive check ได้แล้ว critical trigger
ไหน
คีให้กับมากสึเกล
โอเค
และส่งพลังให้กับซึนามาสะ second check draw trigger จั่วการ์ด1ใบ ส่งพลังทั้งหมดให้กับซึนามาสะ
ว้าว เยอะจังเลยครับ
จากนั้นมือเหลือกี่ใบนะ
มือเหรอเรฟศูนย์เนี่ย
ศูนย์งั้นขอเอามากสึเกลโจมตีไปที่แวนการ์ดก่อนด้วยพลัง 20,000 ยังไงล่ะแต่2 critical
ไม่มีมือต้องรับอย่างเดียวแล้ว damage check second check บอลมาเลย
จากนั้น skill ของมากสึเกลนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ยก rear guard ของเรา1ใบกลับขึ้นมือได้ขอนำ heal ที่ boost กลับขึ้นมือยังไงล่ะ
โอ้คุ้มค่าเกิน
จากนั้นซึนามาสะโจมตีที่แวนการ์ดด้วยพลัง 49,000 ยังไงล่ะ
ไม่มีมือไม่เป็นไรเผื่อผมฮิวเอา damage check
ตูม นี่แหละวิชานินจาของมากสึสตอมที่เล่นคู่กับจาเมียคองโกยังไงล่ะ
นี่มันนินจาไหมไม่ใช่ไฟเตอร์มาแล้ว
ใช่แล้วผมเป็นนินจาแล้วยังไงล่ะ
สำหรับ deck นารุคามินะครับผมมีดีดราก้อนที่ตีถ้าคู่แข่งไม่มีแถวหน้าลุกได้นะผมเน้นใบแถวหน้าคู่แข่งนะครับ แล้วก็มีคนนี้ที่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมเป็นกันเล็ตบัตเตอร์นะฮะจะบวก 5,000 แล้วบวก1 cri ตามช่องว่างแถวหน้านะครับผม เรียกได้ว่าถ้าคู่แข่งไม่มีแถวหน้าบวก 10,000 แน่นอนตี 22,000 2 cri เอ้ย3 critical นั่นเอง
บ้าเลยโจมตีถึง3 cri เลยทีเดียวแต่ถ้าใบนี้เจอกับ
ใช่ครับ
Accel แล้วก็จะบวก cri มากกว่านี้อีก
ช่วงนี้ Accel 2 กำลังระบาดนะครับแก้ปัญหานี้ได้แน่นอน
ใช่ครับผม
นุบาทามะบ้างนะครับ
ส่วนนุบาทามะนะครับผมจะเล่นเป็นจาเมียคองโกที่ช่วยในการจำกัดมือของฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่6ใบนะครับผม
โอ้
และถ้าใน soul ของเรามีเกรด3จะจำกัดมือของฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่4ใบนะครับและเล่น
โอ้
คู่กับมากัสึสตอมนะครับผมที่ช่วยในการทำ wave ได้
เดี๋ยวผมถือว่าเป็น combo ที่ดีนะแล้วถ้าชาร์จได้เกรด3ก็จะเหมือนที่ผมโดนนะฮะ
ใช่ครับผมชาร์จได้เกรด3นี่บันเทิงแน่นอน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไม้
ขอตัวลาไปก่อน
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ